มีขนมด้วยไหม
เก่ ง
เออ
เขาให้กินขนม
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ย่า แข็งแรง
ซีทุกท่านนะครับผม
หรือว่ามีน้ำโค้กด้วยไหมมีไหม
ขอให้แข็งขึ้นขึ้นน้ำแน่
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้นะครับบุญบ้าน
เออ เออ
ของวรชัยเองนะครับ บุญกฐินนะครับวันนี้เราจะทำต้นกฐิน
เออนั่นน่ะ แต่ลูกว่าทำบุญทำบุญ
นะครับ อ่ามีแม่
มาหลายก็เก่า
วันนะครับ
แม่แม่เขาทำต้นกระถินเหรอ
แม่วันร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็
แม่ทำต้นกระถินเหรอ
ครับ ทำต้น
อ่าพี่ติ๋มนะครับ
ทำบุญทาน
พี่ใหม่โมเลอร์นะครับผมร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะ
เป็นเรื่องเราเราไปที่ประวัติหลาย
มี
ครับ ผม
มีขนมให้กินไหมอ่ะ
เงินใบพันแล้วก็ใบห้าร้อยที่แม่อ่าวันเพิ่นฝากมาให้
มีนั่นไหมแม่มีน้ำโค้กให้กินไหม
นะครับฝากมาทำบุญ
ต้องไปดูก่อนเนาะ
นะครับ
ต้องไปดูก่อน
โอ้โห
ใบห้าร้อยอยู่ไสแม่
นี่ดิร่วมกันแม่
นี่แหละตาก
อ๋อ
แตกแล้วนี่
แตกแล้วเดิน
แตกแล้วบ่
นี่
ห้า
โอเค
ห้าร้อยนี่
ร้อยนั่นเออ
โอ
นี่
นี่
เคครับ
ห้าร้อยห้าร้อย
แตกแตกแตกแล้วห้าร้อยนั่น
ทำไปได้หลายต้นนะครับ
เงินในพันก็เสียบไปเลยไม่ต้องนั่นเลย
พ่อ
ครับผม
ยึดใส่แล้วแนวเขียน
อยู่เอาไปเลยโอ้
เอา
โอ้อร่อยแถวมึงเลยโอ้
หนึ่งพันลอยลอย
สาธุ ไทยพัน
ทำบุญนะครับ บุญกฐิน บุญบ้านทำต้น
พ่อเขาเอามาใส่อ่ะ
เข้ามาแต่เรือนเด้อลูก
เอาแบงค์พันใส่ตรงกลางเลยนะ
เบิ่งไปเอาอันได้กัน
มันไก่มันไก่เก่าลอยเด้อบัดนี้
อือฮึบ่เป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังดอก
เก้าร้อยก็
อืม
แต่อย่าให้ต่ำกว่าเก้าร้อยเออ
เศษมากเก้าสิบเก้า
เออแต่ว่าเศษตรงท้ายด้วยเก้าสิบเก้า
ใช่ไหม
นะครับวรชัยร่วมกับพี่ติ๋มพี่
สาธุเด้ อผู้เดินทางไปขอให้ได้กลับคืนเป็นร้อยล้านพันล้านเลยสาธุ
อ่าแม่สุวรรณด้วยนะครับผมพร้อมกับครอบครัวนะครับ
คุณแม่ คุณแม่ยังซื้อเราคุณแม่วันทอง
ทำบุญด้วยกันครับผมทำบุญร่วมกันวันนี้
อืม
ไหนเอี้ยงเด้ล่ะ
อย่างมันไปทำทำหรอบ่
พ่อเราต้องถุงส่ง
ครับ
ทำเนี่ย
เอาเสียบ
เวลาเตรียมตัวไปไสลูกเก่งพูดสิไปไส
ไปกันนะครับ
ฮะ
กันนะครับ
ไปตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าให้ควายนะครับ ควายคลอดลูก เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวสิฉลองเลี้ยงบ่เฮ็ดต้นกฐินนำกันบ่บ่ออกบุญกฐินนำกันบ่ไปไปแล้วบ่
ไปกวนมัวสิ
เอออันนี้กำลังเฮ็ดต้นกฐินกำลังเฮ็ดต้นกฐินบ่โอเค เราไปทานแล้วไปก่อนหมู่
ไม่ได้ที่หมดไป เห็นบ่
อาจจะไม่ก็ได้
ผมบ่ได้ไปซ้ำแต่ว่าออกเงินเอา เพราะว่าผมสิไปตัดหญ้าบ่มีผู้ใดไปตัดหญ้าควายบ่ได้กินหญ้าสดหลายมื้อแล้ว กินแต่เฟืองตั้งแต่ออกลูกมา
ฟัง
เจอแต่ฟัง
อนุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
เอาเอาเสียบจังสีเฮ็ดจังสีงามที่จะเฮ็ดไปก็โดกิเลส
ยายน้าแล้วก็แม่นะครับ
ไปสูงผุดเนาะไปกระไดเนาะ
ร่วมกันทำต้นดอกเงิน
คือเจ้าของอย่างนี้
เราได้มุนเขาเลย
บ่เคยคนไม่เคยนะกู
งาม
หรือยังไงแม่อายุยังคน
เออเออใช่
ลูกท่านหนึ่ง
บุญเริ่มมื้อนี้แม่นบ่ใหญ่มื้อมื้อนี้กับมื้ออื่นแม่นบ่
แม่นบุญบุญโฮมมื้อนี้แห่มื้อแลงเขาก็จะเอาต้นนี่ไปแห่แห่แล้วเขาก็กลับขึ้นมา
ดู เชิดเอ้ยเชิด
ยามมื้อเช้าเขาก็เอาไป
หือ
ดูดีๆนะเนี่ย
เอาคือเป็นสั่นเนาะ
เลขหยัง เอาคือมีเลขสองหก
อืม
อยู่ใบพันใบนี้
คือบ่แห่เราถวายโลดเนาะฮะ
เออมื้ออื่นเช้าพุ่นบัดนี้จังเฮาเจ้าจัง
สองหก
ปัญหาให้หายสุด
ไปจังหัน
ให้โชค
ก้อนยกก็แห่แบบ
แล้วก็
เข้าไปออกไปวัดแล้วแห่ถวายโลด
จะไปจะไปทางอื่นมาเทียบเทียบกัน
บ่แบบคือเฮ็ดบ่คือกันเนาะ
ทำไม่เหมือนกันวัฒนธรรม
ทำบ่คือกัน
เอามาทานอีกไหม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อยายแย่งเอ้ยมาบุญน้ำกันเด้อมาบุญน้ำกันเด้อ
ว่ามื้อเช้าบอกที่ไปท่าเจ้าเจ้าสุดดอก
อ่าว่าไปจ้ะ
ที่เราไปเออนั่นก็ถ้าต่างหากดอกนี่ก็ถ้าต่างหาก
เออ
เอออันนี้เฮาเฮ็ดตั้งแต่ก็ได้
ท่านเฮ็ด
อันนี้สิใส่บ่หลายเด้บ่มีเงิน
ท่านเฮ็ด
ใส่เท่าไร
อันนี้ก็ใส่ร่วม
ใส่ใส่
ก็ได้
กันแล้วบ่มีเงิน
ใส่ใส่
ครับตามตามกำลังศรัทธาเรานั่นล่ะ
จ้ากำลังศรัทธา
เดี๋ยวมันเลย
อืม
บ่เดี๋ยวเราไปแล้วยอดมันว่าซั่นพยาบาลว่าอยู่อั่นเอาคือเอาบ่บ่เอาไปกองกันซั่นพยาบาลว่าคือโอ๊ย
เอาเอาเอาปลายมันมาใส่กันตัวนี้อย่างเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก็ไม่เป็นกอง
ฮะ
ไอ้เก้าสิบเก้าบาท
ของหอยเออหอยก็เลยซื้อ
เอาอย่าอย่าเล่นลูกๆเอาอย่า
นะโอ้ยใส่
เก้าร้อยเก้าสิบ
ใส่
เรียกกระเป๋าเงินไหมนะเอาเองเอากระเป๋าเงินให้ได้
เก้า
แค่นี้ก็ได้บุญดอก
ไหม
อ่าใส่
พี่น้องเอ้ยเอาเอาก้อนไปแล้วเอาไปลอยไปก้อนแล้ว
อืมใส่เลย
เก้าสิบเก้าเออพอดี
ใส่ใหม่เออ
ห้าบาทแม่
มัดมัด
อืม ใจศรัทธาเราก็ได้บุญท่านอะไรก็ได้บุญพี่น้องเอ
ปัน เอาปลายมันเก้าสิบเก้าบาทก็ได้ดอกบิว
อืม้
ย
ยกใส่หัว
โอ้ยเอากระเป๋าเงินให้ได้ไหมเอาเอามาก่อน
โอ้แก่นคูณเฮ็ดคือแต่ว่าเหน็บไม้คือแต่ว่า
ผ่านไปแล้ว
เอาเอาไปมันร่วมเป็นเก้าสิบเก้าบาท
ผ่านไปแล้วก็ให้
เก็ด มา
ไหลมาคือน้ำแกงอย่าให้เหี่ยเป็นแห้ง
เออลูก
เลขยังนี่เห็นบ่นั่นสองหก
ให้มันตันมึงตึงคือน้ำแม่
แล้วเราก็เป็น
สองเจ็ดสองหกสองหก
ทะเลสิ อ่ะเห็นบ่ เอาเบิ่งเลขผู้มักเลข
สองหกตัว เป็นเขียนไว้ในใบเงิน สองหกก็ห้าศูนย์สี่
พยาบาลจงว่าคือบอกให้เป็นต้นมากซะ
บ่
อ๋อเอาเอาไปที่นี่ไปเลยว่าอันนี้เลยว่าเอาหยอดมาก่อนมาซะ
นั่นแล้ว เออ
อันยอนะ
ไปอยู่ของฉันไปอยู่
เดี๋ยวต้นกำลังเฮ็ดไปนี่เด้ต้น
เออห้าตัว เออลูกหลานบางที
คือไม่ให้เป็นต้นมาเตีย
เออ
มาเช้าไปวัดไปทางไหนวัดก็บ่เห็นเนาะ
พ่อแม่นไปตัด
ไม่พอไปเกี่ยว
คันเพิ่นเห็นต้นเพิ่นก็ดีใจ
อะเดี๋ยวก็ไม่บอก
นี่ล่ะเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปัน
อืม
เอามาอีกได้หันนะแม่นบ่เราบอก
แจกครับมันบ่แยกออกได้คือ
มาใส่
ฮะ
ไม้ผ่ากลาง
อีกเอามาใส่อีก
ไม่เบิดระบบไม่
อันนี้มัดได้นี่
คือจั่งเรากินข้าวเรากินเราก็อิ่ม
เก้าสิบเก้าเนี่ย
มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้
ไปมาใส่เก้าสิบเก้าบาทร่วมกับของยายเอี่ยงยายเอี่ยงยายเอี่ยง
บ่กินนะครับพี่น้อง
เอามา
นี่ใส่อันใหม่อีกตัว
ไปเกี่ยวหญ้าเสร็จ
บ่มีใหม่หรอบ่
ไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวไปหาอีกตัวใหม่
อันนี้มันพันเท่าไหร่เนี่ย
มันกำมากนี่ค่ะ
ฮะ
พันหา
อืม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลงไว้เพียงเท่านี้ครับผมมาเอาบุญนำกันครับพี่น้องครับอนุโมทนาบุญนำกันเด้อครับผมคลิปนี้นะครับจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับผมโปอ่าพ้อกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ่วันนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปหั่นไปสาธุอนุโมทนาบุญนำกันครับผม ผมสิไปตัดหญ้า <laughs> ควายบ่มีหญ้ากิน ไปแล้วนะครับสะพานบุญนะครับ ลูกหลานญาติพี่น้องได้ร่วมกันทำต้นอ่าดอกเงินต้นกฐินนะครับ ผมให้แม่กับยายเพิ่นเอาไปร่วมถวายวัดนะครับ